สวัสดีค่ะ ชื่อชนมาเทศสีแดงค่ะ ชื่อเล่นชื่อไมกุ๊กค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ จบจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ คณะนิเทศศาสตร์สาขาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ค่ะ
This is for you.
บ้า <laughs> กล้า เพี้ยนมั้งคะ <laughs> ประมาณนั้น สุขใดไม่เท่าล้วงกระเป๋าแล้วเจอตังค่ะ <laughs> เป็นคนยังไงเหรอคะ ก็เป็นคนสนุกค่ะ เป็นคนตลกอะไรอย่างเงี้ย ชอบให้คนรอบข้างยิ้ม อืม ประมาณนั้น อยากให้คนรอบข้างมีความสุขค่ะ ส่วนครอบครัวก็ที่บ้านก็ดีค่ะ แบบเวลาเราชอบอะไรเขาก็จะแบบคอย support เราตลอดเวลา ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือตั้งแต่จำความได้เลยก็คือรู้สึกว่าแบบเราชอบร้องคาราโอเกะเราก็จะให้พ่อซื้อเครื่องร้องคาราโอเกะมาแล้วก็จะถือไมค์ร้องอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเคยประกวดร้องเพลงลูกทุ่งใช่ แล้วก็แบบลืมไปแล้วว่าลูกทุ่งออกเสียงยังไง เพราะว่ายิ่งเราโตมาเราฟังสตริงฟังป๊อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยลืมเพลงลูกทุ่งไป แต่ว่าจริงๆเราชอบฟังเพลงด้วยชอบร้องเพลงด้วยแล้วมันฟังแล้วมันมีความสุขอะค่ะแค่นั้นเลย ก่อนหน้าที่จะมาเป็น ซี เอ็ม Cafe อะค่ะ ก็ทำ YouTube ใช่ ทำ YouTube Channel เป็น Channel ของตัวเอง แล้วก็ทำ Channel อีก Channel หนึ่งค่ะ ชื่อ ดี โอ เอ็ม เป็น Channel เกี่ยวกับเอ่อสะท้อนสังคม ทดสอบสังคมอะไรประมาณนี้ใช่ ก็ทีแรกเราก็แบบไม่ไม่ไม่กล้าเข้ามาเป็นอะไรเงี้ยแล้วแบบเอ๊ะเราจะทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ พี่โตอะค่ะ ที่เป็นเอ่อเจ้าของค่าย ซี เอ็ม Cafe แล้วเขาก็เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยอะไรเงี้ยเขาก็ทักมาชวนทักมาชวนประมาณ สามสี่ เดือนอะไรเงี้ยเราก็แบบยังไม่เอาดีกว่า เพราะตอนนั้นเราเราเรียนด้วยอะไรเงี้ยแต่พอเราเรียนจบแล้วเรารู้สึกว่าเออถ้าเราอยากเป็นนักร้องอะค่ะ อันนี้คือโอกาสที่ดีสำหรับเรามากๆ เราก็เลยตัดสินใจทักกลับไปหาพี่โตแล้วบอกว่าเออเดี๋ยวคุยรายละเอียดกัน ดีค่ะแบบพี่โตค่อนข้างให้เรามีส่วนร่วมในกระบวนการทำเพลงเยอะมากๆ อยากได้แบบไหนชอบแบบไหน feeling แบบไหนก็คือตามใจมากๆเลยอืมแล้วก็ชอบด้วย ปกติเหรอ นอนอะ <laughs> เรียกงานอดิเรกไหม <laughs> ก็เมื่อก่อนมีชอบอ่านหนังสือแต่รู้สึกว่าช่วงนี้แบบสมาธิสั้นมากๆก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันก็เลยเปลี่ยนไปดูซีรีส์ดูการ์ตูนอะไรเงี้ยแทน ช่วงหลังๆก็มีแบบว่าลองฝึกทำเพลงนั่งกดบีทดูอะไรเงี้ยก็เพลินๆใช่ ชอบใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าผ้าใบเพราะรู้สึกว่ามันทะมัดทะแมงดีใช่เพราะเราเป็นคนแบบว่าเราชอบรองเท้าอะไรเงี้ยเราเป็นแบบ sneakerhead มากๆอะไรเงี้ยข้าง <laughs> ก็จะชอบแต่งชิลๆใส่มาวันนี้ด้วย <laughs> เป็น Nike X Stussy ใช่ค่ะเพราะว่าสีมันสวยดีอะแล้วก็เห็นใครนะที่เล่นเรื่องอีแทวอนอะ ทักเซลอยใช่ใส่แล้วแบบเออเท่แล้วก็ไปซื้อตามอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ไทยมันหาไซส์ผู้หญิงยากมากเลยเราก็เลยใส่หลวมกว่าเท้าเบอร์ครึ่งไม่ <laughs> ไม่เลยแบบคือเป็นคนขี้เกียจมากๆแบบว่าถ้าไม่ออกจากบ้านหรือว่าจะต้องไปทำงานก็คือจะไม่ทาโลชั่นอะไรเงี้ยอย่างมากก็แค่ทาแบบมอยเจอไรเซอร์ให้หน้ามันไม่แห้งแค่นั้นเองออกกำลังกายก็สมัครฟิตเนสไว้ถ่ายลง ไอ จี Story แค่นั้น ขี้เซาแบบง่วงคือแบบตื่นมากินข้าวแล้วก็สามารถนอนต่อได้อะไรเงี้ยถ้าว่างนะแบบถ้าขี้เกียจก็ขี้เกียจตลอดนั่นแหละอืมรองเท้าค่ะห่วง <laughs> ห้ามเหยียบนะขาดไม่ได้เลยโทรศัพท์ <laughs> ใช่โทรศัพท์เป็นคนยิ้มง่ายค่ะเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็เป็นคนชอบชงมุกให้คนอื่นเล่นอะไรเงี้ยมันสนุกดีอ่ะอืมใช่คนน่าจะชอบนะ มีเยอะมากเลยฉายาล่าสุดน่าจะเป็นน้องก้อนแล้วมันก็ผ่านไปเป็นน้องก้อนขี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามเพื่อนว่าทำไมต้องเป็นน้องก้อนเขาบอกว่าหัวเราเหมือนก้อนแล้วก็แบบมีมีก้อนตรงแก้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็เรียกตามว่าน้องก้อนน้องก้อนขี้ ไม่ติดเรื่องเงินใช่ไหมคืออะไรก็ได้
ใช่ไม่ได้ ก็ได้เลย
อยากไปอยู่ต่างจังหวัด ทำสวนปลูกผลไม้แล้วก็ส่งขายแบบไม่ส่งขายคือ ต่างจังหวัดมันจะมีแบบว่าตลาดที่เป็นแผงไม้ไผ่อะเราอยากขายแบบนั้นอะไรเงี้ยอืม
คำพูดที่ติดปากเรามากที่สุดครับ
อะไรครับเนี่ย <laughs> กับอย่าหาทำ เราดู เอ่อพี่เอก Heartrocker อะไรเงี้ยเขาก็จะมีคำพูดแบบเวลาเขา cast เกมเขาก็จะพูดแบบว่าคุยกับใครครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วก็ติดไปพูดกับเพื่อนเวลาแบบเพื่อนเล่นมุกแล้วเราแบบ อะไรครับเนี่ยอะไรเงี้ยอืม ค่ะก็ฝากช่องทางการติดตามนะคะ แฟนเพจ Facebook นะคะ มายกุ๊ก ซี เอ็ม Cafe ค่ะ Instagram นะคะ มายกุ๊ก ซี เอ็ม Cafe ค่ะ แล้วก็ฝาก เพจ ซี เอ็ม Cafe ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ผลงานนะคะ ไม่เกินปีนี้นะคะ จะเดบิวต์แล้ว จะออกเพลงแล้วก็ติดตามกันด้วยนะคะ